เจริญพรญาติโยมผู้ที่ กำลังสดับรับฟัง ทางช่อง YouTube ช่องฮักอีสาน ของสำนักงานเทศพระมหาเกี่ยว ที่พี่น้องกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังในตอนนี้ เมื่อนี้หลังจากเดินทาง เทศจากอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ เรียบร้อย เดินทางกลับอำเภอน้ำโสม ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ตกจากอำเภอพ้น เข้าตัวเมืองขอนแก่นฟ้ามืดนะ ฟ้ามืดตอนนี้ถ่ายวิดีโอกับเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง เพราะว่ามื้อนี้ วันที่ ยี่สิบ เทศหลังจากแสดงธรรม อยู่บ้านสมปอย ตำบล หนองเยือง อำเภอ บ้านใหม่ชัยพจน์เสร็จสับเรียบร้อยก็สิกลับน้ำโสม วันที่ยี่สิบเอ็ด ก็ว่างงาน วันที่ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์เทศอยู่ที่ อำเภอ อยู่ที่บ้านกูศิลาขัน อำเภอห้วยแถลงจังหวัด นครราชสีมาเนาะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะถ้าจำจังหวัดบ่ผิดได้นี่ ทางอำเภอห้วยแถลงพุ่นละ วันที่ยี่สิบสอง เหลืออีกงานหนึ่งนะครับตอนนี้เดินทาง เดินทางกลับจังหวัดอุดรฝนก็ตกพี่น้องฝนตกแห้งแต่ว่าก็คอยไปคอยมา สำหรับญาติโยมที่กำลัง รับชมรับฟังในตอนนี้ ฝากกดติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ธรรมะทุกไลค์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไลค์ไปพี่น้องก็อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็กดแชร์ เป็นธรรมทานเพิ่นว่าสัพพะทานังธรรมทานัง ชินาติการให้ธรรมะ ย่อมชนะกันในทั้งปวงตอนนี้ออกจากอำเภอพ้นแล้วล่ะพี่น้อง กำลังเข้าอำเภอบ้านไผ่ ออกจากบ้านไผ่ก็สิเข้าบ้านแฮดออกจากบ้านแฮดก็สิเข้าท่าพระ ก็สิเข้าตัวขอนแก่นกับจังหวัดอุดรเป็นล่ะพี่น้อง โซเฟอร์เพิ่นก็ขับรถให้ เดินทาง เดินทางกลับบ้านว่าต่อไปกลับวัด กลับวัดโคเขตตาล่ามพุ่นล่ะ อยู่ที่อำเภอน้ำโสมพุ่นล่ะ เป็นจังได๋เนาะทางอำเภอน้ำโสมฝนตกบ่ทางพุ่น ฝนตกแห้งบ่ ตอนนี้อยู่ที่ ขอนแก่นฝนตกตลอดทางฟ้าครึ้มยังว่าพี่น้องฟ้าครึ้ม ฝนก็ตกฟ้าก็ครึ้ม ช่วงนี้ญาติโยมอาจจะได้ฟังธรรมะหลายๆเรื่อง เมื่อวานนี้เทศอยู่ห้วยแถลงเมื่อวานนี้ก็ได้เทศเรื่องผู้ดีตายน่าไล่ยั่ง เทศเรื่องผู้ดีตายน่าไล่ยั่งโยมหัวขวนว่าซั่น มื้อนี้ประเทศเรื่องกองข้าวน้อย เทศเรื่องกองข้าวน้อย พระผู้ร่วมแสดงธรรมก็มีท่านพระอาจารย์สำรอง แล้วก็ท่านพระอาจารย์นพดล แล้วก็พระมหาเขียวผู้เว้าอยู่นี่ มื้อนี้ถามว่าอาจารย์สดใสไปทางไหนเนาะว่าซั่นอาจารย์สดใสน้อยขอนแก่นไปทางใดพอดีเพิ่นมีงานนิมนต์อยู่ที่อำเภอด่านขุนทด ที่ทางพุ่นละพี่น้องโคราชพุ่นละเพิ่นเลยมานำบ่ได้มื้อนี้ ขาดนางเอกขาดตัวเด่น เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวหลักเด้ มีตัวพระตัวนาง เทศน์นำกันนะครับสำหรับญาติโยมผู้ที่ สดับรับฟังในตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อถ่ายบรรยากาศการเดินทาง ฝนก็ตกลมก็แห้ง ก็ค่อยไปค่อยมาเดินทางตลอดปลอดภัยเพิ่นว่า ตอนนี้เดินทางออกจากอำเภอพ้น เดินหน้าเข้าอำเภอบ้านไผ่ กรุงเทพบ่ตกเตโอ้ยทางกรุงเทพฝนบ่ตกขอนแก่นตกแห้งตกแต่เช้าพุ่นได้นี่ ตกแต่เช้า เห็นเณรน้อยโทรมาบอกว่า หลวงพี่วิทยุบ่ได้เปิดเด้อพะนะ ฝนอยู่อำเภอน้ำสมตกว่าซั่นแต่เมื่อคืนนี่ว่าซั่น มื้อเช้านี่มื้อนี้บ่ได้เปิดวิทยุได้สถานีวิทยุ ของวัดโคเขตเพราะว่าย่านฟ้าย่านฝนก็เลยปิดไว้มื้อเช้านี่ เณรน้อยโทรมาบอกว่าโอ้ยวิทยุบ่ได้ออกดอกหลวงพี่ว่าซั่นฝนตก ก็เลยก็เลยยุติการกระจายเสียงไปมื้อเช้านี้ บ่ได้อยู่วัดกะญาติโยมทั้งหลายถามมาเอาแล้ววิทยุเป็นจังไดน้อได้เปิดบ่เปิดออนไลน์ตัวพี่น้อง เปิดออนไลน์ ส่งสัญญาณ ทั่วโลก ว่าควบคุมผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่ซุมื้อนี้ เฮ็ดผ่านสมัยใหม่อยู่ไสอยู่ไสก็สามารถควบคุมเสียงได้ นั่งจัดรายการบนรถก็ได้ รถก็หลายหลายขาลงกรุงเทพ รถหลายคือหยังเนี่ยพี่น้อง เอาตอนนี้บรรยากาศฝนตกแห้งพี่น้องขอนแก่นฝนตกแห้ง อากาศจะเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะ เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube แน่เด้อ อ่าให้ดาวแน่เด้อพี่น้องกดดาวให้นำแน่ ฝากไปติดตามเพจคณะเทศวาทธรรมเสียงทองน้ำเด้ออยู่ในเพจพวกพี่น้องเมื่อใจได้ก็ฝากกดติดตามน้ำแน่เนาะฝากกดติดตาม YouTube พร้อมพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเด้อ พ่อได้ค่าน้ำค่าไฟน้ำพี่น้องผู้เข้ามารับชมรับฟังนี่ล่ะ จังใดก็จังใดก็เบิ่งโฆษณาให้มันจบน้ำแน่ <laughs> พ่อได้ค่าน้ำค่าไฟ นะครับเอาอนุโมทนาสาธุการกับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะเอาเจริญพร